พืช 4 ชนิด หรือไม้ 4 ชนิด ที่เกษตรกรมือใหม่ควรปลูกไว้ติดสวน แล้วจะไม่ผิดหวัง มีอะไรกันบ้าง ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชม YouTube ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหลุยพาลุย ก็จะขอมาแชร์ประสบการณ์ของเกษตรกรมือใหม่ แบบผมกันนะครับ จากประสบการณ์อันน้อยนิดของผม ผมพบว่าพวกเราชาวเกษตรกรมือใหม่ ควรปลูกไม้หรือพืช 4 ชนิด ในช่วงเริ่มต้นการทำการเกษตรของเรากันนะครับ พืชอันดับแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้ปลูกก็คือกล้วยครับ เพราะจากประสบการณ์ของผม ผมพบว่ามันปลูกง่ายมาก และเราสามารถจะใช้ประโยชน์ของมันได้อย่างหลากหลาย เช่น ผลกล้วย กินได้ครับ ที่สำคัญคือมันขายได้นะครับ เมื่อกี้เดินผ่านตลาดเห็นติดราคากล้วยน้ำว้าไว้ที่ 20 บาทนะครับ ถ้าต้นนึงเราไว้หวีมัน 5 หวีนะครับ5คูณ20 เท่ากับ 100 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้วยน้ำว้า 10,000 ต้น ก็จะได้จับเงินล้านกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ เป็นเกษตรกรไม่ควรโลภครับ โลภเมื่อไหร่เจ๊งครับ เอาแต่พอดีนะครับ ใบกล้วยเองก็สามารถจะใช้ห่อพืชผักชนิดอื่นได้นะครับ ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกครับ ดีต่อธรรมชาตินะครับ ลำต้นหรือหยวกกล้วยก็เอามาแกงกินได้นะครับ แต่กล้วยบางชนิดต้นมันเอามาแกงมันก็ไม่อร่อยนะครับแต่เราก็ยังสามารถเอามันมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เช่นนำไปฝังดินในแปลงผักให้มันย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ให้ความชื้นในแปลงได้ด้วยนะครับ ผมจะแอบบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ผมนำเอาหยวกกล้วยมาเป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนของผมด้วยนะครับ ส่วนจะนำไปใช้อย่างไร เดี๋ยวจะทำคลิปละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ ซึ่งในตอนนี้ในสวนของผมก็มีทั้งกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมทองครับ ผมบอกได้เลยว่ามันดูแลง่ายนะครับ ง่ายมากๆ กล้วยเท่ากับง่าย ถ้ามันยากแสดงว่ามันผิด <laughs> สำหรับพืชชนิดที่2นะครับ ที่ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาปลูก นั่นก็คือไผ่นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นพืชสารพัดประโยชน์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะนำมาทำค้างผัก เอาไปล้อมรั้วนำไปจักตอก มัดนู่นมัดนี่ หรือจะเอาไปทำบ้านพักอาศัย ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัสดุทางเลือกที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือเราจะนำไผ่ไปปลูกเป็นรั้วเหมือนผมก็ไม่ผิดนะครับ ตัวลำเอาไปใช้ได้สารพัดนะครับ บางชนิดหน่อก็ยังเอาไปกินได้นะครับ อร่อยมากๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของผมนะครับที่ผมเอาไปปลูกเป็นรั้วก็จะเป็นไผ่บงนะครับลำไม่สูงมากนะครับไม่น่าจะเกิน8เมตรนะครับจัดการกอก็ง่ายครับส่วนไผ่ที่กินหน่อในสวนของผมตอนนี้ก็จะมีไผ่บงเพชรน้ำผึ้งนะครับ
ไผ่กิมซุง
ไผ่บงหวานเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำการปลูกและก็การขยายพันธุ์ไผ่แบบละเอียดละเอียดอีกทีนะครับรับรองได้ว่าโอ้โหไม่ยากครับไผ่นี่ง่ายนะครับไม่ยาก ง่ายพอๆกับปลูกกล้วยนั่นแหละครับการปลูกไผ่เนี่ยนะครับ สำหรับพืชชนิดที่3เรียกได้ว่าเป็นไม้ผลที่ปลูกได้ในทุกที่ปลูกได้ในที่ที่เป็นดินลูกรังก็ยังปลูกได้นะครับ นั่นก็คือ มะม่วงนั่นเองครับปลูกง่ายปลูกได้ทุกที่แต่บางที่ที่ทำเชิงเดี่ยวมานานๆนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ที่ทำเชิงเดี่ยวมานานๆเนี่ยดินมันจะแน่นๆแข็งๆนะครับรากมะม่วงไม่เดินนะครับ ไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหา มันมีวิธีการแก้ได้ง่ายๆโดยใช้ยาแฝกครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมาทำให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับขอบอกได้เลยครับมะม่วงเนี่ยโคตรง่ายครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ง่ายผมก็ไม่ปลูกครับ <laughs> ส่วนใครจะปลูกมะม่วงพันธุ์ไหนนั้นแล้วแต่ชอบเลยนะครับชอบกินอันไหนก็ปลูกอันนั้นนะครับสำหรับของผมนี่ผมชอบกินอยู่ 2 พันนะครับก็คือเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้สีทองนะครับแล้วก็มีมะม่วงแก้วด้วยนะครับ เลือกปลูกตามความชอบได้เลยนะครับชอบกินอันไหนก็ปลูกอันนั้นเลยนะครับพี่น้อง ส่วนพืชชนิดสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำให้ปลูกนะครับหากใครอายุยังไม่เยอะนะครับผมบอกเลยว่าให้รีบปลูกนะครับถ้าพวกท่านอายุประมาณ 30-40 ปีนะครับถ้าอายุ 30 ก็ท่านก็อาจจะเกษียณได้ในอายุ 50 ปีนะครับเกษียณแบบรวยๆหล่อๆเลยนะครับถ้าใครอายุ 40 นะครับก็เกษียณ 60 นะครับแต่เป็นการเกษียณ 60 แบบเศรษฐีนะครับ มีอิสระทางการเงินกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือการปลูกไม้ป่าราคาแพงนะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็คือไม้สักนะครับ แล้วก็ควรปลูกในที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องนะครับเพื่อที่ว่าวันที่เราจะตัดขายมันจะได้ตัดง่ายนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นหรือว่าพูดมั่วนะครับพอดีผมมีพี่ที่นับถือกันท่านนึงนะครับแกปลูกไม้สักอย่างเดียวนะครับในพื้นที่ประมาณ10กว่าไร่นะครับจำนวนก็หลายพันต้นอยู่นะครับอายุก็20ปีพอดิบพอดีนะครับล่าสุดนี้มีคนมาให้ราคาแกแล้วนะครับทั้งแปลงนะครับ 120 ล้านบาท ท่านฟังไม่ผิดครับ120 ล้านบาทไทยนะครับเหนาะๆนะครับ อย่าพึ่งตาโตนะครับเป็นเกษตรกรไม่ควรโลภค่อยเป็นค่อยไปนะครับโลภมากลาภหายเราก็ปลูกสัก100-200 ต้นรอบๆพื้นที่ก็พอครับพอได้เป็นบำเหน็จหรือถ้าใครอยาก ปลูกเยอะๆหรือมีที่เยอะๆจะปลูกเยอะๆก็ไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับท่าน ก็เอาละครับพอได้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเป็นการปลูกและก็การขยายพันธุ์แบบง่ายๆแบ่งเป็นชนิดชนิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาจากประสบการณ์ตรงๆล้วนๆเลยนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดมีข้อเสนอแนะอย่างไร ฝากไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอขอบคุณดินฟ้าอากาศนะครับ ที่เป็นใจให้ผมได้ปลูกต้นไม้นะครับ ขอขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ของผมนะครับที่ได้กำเนิดผมมาโม้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ถูกใจเม้นด่าได้ในคอมเมนต์นะครับ <laughs> จนกว่าจะพบกันใหม่ด้วยรักจากใจผมหลุยพาลุยสวัสดีครับ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even?